สวัสดีค่ะ
ค่ะดูอะไรที่
ตอนนี้เราพบกับช่องฟิวเฟิร์น Family วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เจอรี่
เราจะมาลองทำเจลลี่มหัศจรรย์นะคะทุกคน นี่
เย้
แกะ
ลองแกะออกมาดูสิลูก
โอ้โห
แกะออกมาแล้วก็มันมีมาให้กี่
นี่แกะออกมามันก็จะมีคู่มือก่อนเลยนะคะ
ว้า
การเล่นของ เหมือนอันนี้เป็นบล็อกไม้
นี่
ไม่ใช่แป้นพิมพ์ไม้ มีหลายลายเลย
พี่ยา
เกี่ยวกับหมวดหมู่สัตว์นะคะ
นี่ไง
มีทั้งหมด 6 แบบนะคะ
แล้วมีสีกี่สีลูก
มีสีทั้งหมด 6 สีค่ะ
เอามาตั้งมีสีอะไรบ้าง
อันนี้จะทำให้
หนูจะทำอะไรคะ
ใช้น้ำวัดใส่ตรงนี้อ่ะ
มีรูปอะไรบ้างคะน่ะบอกมามีสิคะ มีรูปอะไร
Red
แครบอ๋อปูมีรูปปูมีรูปอะไรคะ
Hot Hot เดี๋ยวผมจะใช้
อันนี้เอาไม้ฟิว
เล่นด้วยอ่ะ
อันนี้เหมาะกับเด็ก6 ขวบขึ้นไปนะ ยังเล่นไม่ได้ เดี๋ยวซิทำให้
คนให้ละลายลูก
น่ารัก
ใช่ค่ะคนให้ละลาย
อุ้ยมาแล้ว
เห็นไหม
ยัง
เอ๊ะกินได้
กินไม่ได้เก่งมากมันกินไม่ได้ลูก
มีของเล่น
เล่นเสร็จต้อง ล้างมือไหมคะ
ล้างค่ะ
ล้างค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเล่นครั้งแรกต้องแช่แป้นพิมพ์อย่างน้อย
อันนี้ใส่อะไร
5 นาทีค่ะ
เราเอาไปแช่ก่อนแล้วกลับมาดู
อ๋อจะได้
เดี๋ยวเราขอตัวไปแช่ก่อนนะคะ 5 นาที รอ
เอานี้เราต้องใส่ชิงกาปู
โอ้สีชมพู
มันมีนี่อยู่แล้ว
สีชมพูภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ เรียกอะไรคะ
พิงค์
ใช่ไหม ตอบสิคะพยักหน้าไม่ใช่นะคะ
ใช่
อ๋อใช่ ของพี่เฟิร์นมีสีอะไรบ้างคะตอบบอกมามีสิคะ สีอะไรคะ
สีอะไร นี่สีอะไรคะ
โอ้โอ้
สีอะไรอีก
ปู
หมายถึงอันนี้
ตอนนี้ก็ครบ5 นาทีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็ครบ5 นาทีแล้วนะคะ ใช่ค่ะ นี่ฟิวอยากทำอันไหนคะ เดี๋ยวซีเราขึ้นมาให้
โอ๊ต เอาพิง ใช่
อ่ะฟิวทำไหม ทำอ่ะ ค่อยๆบีบนะคะ
ค่อยๆบี
ซิจะทำ teddy bear
นี่ไง
น่ะ
นี่
เดี๋ยวหนูขอลองแช่ก่อนนะคะ
ผู้บอล นี่คำนี้เหรอ นี่คำนี้เหรอ โอเคไหม
เสร็จแล้วเราก็จะแช่ลงไปออกแล้ว
หนูทำบางไงลูกมันต้องทำหนากว่านั้น
เจ้าไหนเจ้าไหน teddy bear ไหม
ว้าว star เอาทำ star สองสีสิคะ
star สองสีไม่เต็มแล้ว
เต็มหรือยังลูก
จะไม่เอาฮัมบู
อ๋อ อ๋อหนูจะทำ crab ทำปู
ยูฮัม ว้าวฮัมปูปู
นี่ของหนู นี่ของซิจะเป็นขอบขอบ แล้วก็เอา
ใส่นี้ เป็นชู
จมูก
ชู
โอ้
นี่ของหนูก็
เอาให้เต็มสิคะลูก นั่นนะ ออกแล้วอ่ะ อ่ะทำให้มันเต็ม
ของหนูก็สวยนะ
อุ้ยพอแล้ว
อ่า
อุ้ยพอแล้ว
ของน้องสวยอ่ะ ดูดิ ไอ้ปลาดาวสวย
เพราะมันหนาไงลูก
หนูก็ทำรอบนี้หนูจะทำนาๆคือของน้องหนูแช่ไว้นานไงแล้วมันก็พองตัวเองหนูก็เลยมาเขย่าทีหลัง
เอาได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้ว
ฝา
ปิดฝา
ปิดฝา
ปิง
เอามาเดี๋ยวจะแช่ให้
เอาคือ เอาสีเหลือง
นี่อันนี้ก็เต็ม
เอาสีเหลืองค่ะ
เอาสีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ
โอ้
Yellow
เยลโล่
Yellow good job
ปิวตอนตอนเนี่ย โว้ ว้าว พี่เอาออกแล้ว ออก
เดี๋ยวเอาลงปูน้องออกก่อน ออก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 สีเจ้าปูเจ้าปูออกออกออกเจ้าปู
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยปูสวย
ไหนไหนไหนหันให้แม่ดูดิ
มันสามารถเล่นได้หลายรอบนะแต่เหมือนเราจะเล่นวันนี้หมดวันเดียวเลย <laughs> เอาไหนคะเอาวางไว้ตรงนี้เลย
เอาตัวเป็นบิวอ่ะ เอาตัวเป็นบิวอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่
พี่ทำไมอ่ะ ว้าววิไว้
พี่ไว้ ไว้อะไรคะ
ตัวเป็นกะ
อ๋อ dolphin
บิวทำสีขาว
สีขาว ดอลฟินมันต้องสีฟ้าไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ดอลฟินต้องสีฟ้า
ใส่สีฟ้าด้วยไหนไหนใส่ฟ้า
อ่ะสีฟ้า
สีฟ้าข้างบนลูก
เอาสีฟ้าขโมย
ใช่ใส่ลงไปอีก ปิดฝาก่อน นั่นแหละ
เอาสี
ลองใส่
หัวใจที่สวย
ว้าว
นั่นแหละใส่ลงไปลูก
โลมา
มาแล้ว
ขามันยังไม่เต็มเลยลูก
ขาแล้วเต็มหมด
ใช่ใช่ใช่
อย่า
ใส่มันเต็มแล้ว
อุ้ยเต็มแล้ว เต็มแล้วค่ะ
อ๋อเต็มแล้วค่ะ
นี่ว้าว
เหมือนเราจะเล่นวันเดียวหมดนะฟิว สีเหลืองหน่อย
ห้ามแล้วค่ะ
เราทำแล้วค่ะ
ทำปากให้ปูด้วย จะรูปแล้ว
มันพองใช่ไหม
น่ารักแต่ดูมีรูปเดียวดูดิ
ว้าว
แล้วสีขาวจะเร็ว
โอ้สีขาวแล้วก็ yellow
ใช่
ใช่
ยังไงหมูนะ
คือยังทำไม่หมดเหรอ คือจะทำอะไรอีกคะ
สีชมพู
เอามาแช่น้ำให้น้องหน่อยลูกอ่ะเต็มแล้วนะสองอัน
ทำปูบิวอ่ะ
เล่นเสร็จอย่าลืมล้างมือนะคะ
กินไม่ได้นะ
เอาสีเขียว
ใส่หูนี่ใส่ตาหน่อยจึ๊บ
จะเล่นหมดวันเดียวเหรอลูก
ใช่ค่ะ จะหมดแล้วเนี่ย
มันจะเล่นหมดวันเดียวเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ที่ทำเยอะอ่ะ
สเวล อ๋อบิวนายหมดก่อน
สีเหลือง
นี่
สีเขียวแล้วนะคะเอาฟิวซื้อขอหน่อย
มาเลย
พร้อมยังยังไม่พร้อมไม่พร้อม กดเลยกดอุ้ยมันลอยเร็วอ่ะ รวมสี มัน ถ้าคว่ำลงมันน่าจะสวยอ่ะ ใช่ไหม อ๋อนี่สวยอ่ะข้างหน้าสวย <laughs>
มีคำ ญี่ปุ่น
แบลูกแบ ถ้ามองอะไรเป็นฮิปโปอะลูกแบ
โอเค
นู่นเอาปูมาแช่แล้ว มามีแช่ให้ เอาปูมา
อุ้ย
แช่ก่อน
นี่ไงหมูตา
เดี๋ยวซิทำ ปากก่อน ทำ
นะคะจะออกไหม
นี่คำนี้ขอถา
มีต้องวางไว้ก่อนแล้วให้มันลอยขึ้นมาแล้วค่อยเขย่า
เอาสีบัวเอาสีเขียวไหม มีความมา
นี่หัวใจสีม่วง
ลองเขย่าวันนี้มันออกมาแล้วลูก
นี่มีต้องวาง เขย่าในน้ำเลย
ออกยังคะ
ออกแล้วค่ะ พยายามอย่าจับเดี๋ยวมันแตกเพราะหนูทำแตกไปแล้วเนี่ยรอยเขียวๆก็ใช่
ว้าว
ลูกน้อง เนี่ยมันพองสีแบบ สีม่วงสวยอ่ะ หนูต้องทำหัวใจสีม่วงแล้ว
มีคำ
จืบเอ้า
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้ว โอ้สีฟ้าก็หมด
ยังไม่หมดสีฟ้าเหลือเยอะมาก
พี่ฟิวทำให้มันเต็มนะลูก
หมดแล้ว
นี่หมดแล้ว
หมดตรงไหน
ไงโอ้โดย
ยังไม่หมดเลย
แล้วเราก็แช่ไว้ก่อนแช่ไว้กับแป้นพิมพ์มันจะได้ลอกง่าย เอาไอ้นี่มาฟิว
นู่นเอา dolphin มาให้พี่เฟิร์นแช่เร็ว
แมลงปอเอ้ยเอา dolphin มา เอา dolphin มา
เอา โคตรหนัก
อะไรนะคะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานตัวเองนะคะ
ใหญ่มากเลย
นี่อันนี้ของหนู หัวใจแตก ดูดิ
ไหน
หัวใจแตก
หัวใจแตก
ไหน แวว เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันลูกเก็บของเร็ว ไหนผลงานใครบ้างคะ
ผลงานของหนูกับของฟิลทำไมของหนูส่วนมากจะเป็นสีม่วงนะคะทุกคนถ้าชอบสีม่วง กับฟิล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 อัน 14 นี่ละ
นี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 oh no รวมทั้งหมดอยู่ที่24 อัน ทำได้ 24 อัน
โอ้สตอ สตอ
สตาร์สวยไหมคะ
นี่อันนี้สวยสุด
วิ่ใหญ่มากเลย
ไหนไหนตัวใหญ่มากเลย
ถ้าบีบออกมาจะเป็นเจลนะ
อ่ะ
มีคอปิว
หนูจะไปเล่นต่อไหม หืม
เล่น
นี่สังเกตได้ไหมคะอยู่ข้างในสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อ่ะ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ฟิวส์เฟิร์น Family ด้วยนะคะ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย